น้ำมันพราย ผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เรื่องมันเริ่มจากเพื่อนสนิทเล่าให้ฟังว่า มีคนรู้จักไปเอาน้ำมันพรายมาจากหมอผีเก่าแก่ในหมู่บ้านห่างไกล เขาอ้างว่าสามารถใช้ทำให้คนรักหลงใหล หรือตามตื๊อได้ ผมฟังแล้วก็หัวเราะ คิดว่าเป็นเพียงความเชื่อโบราณ แต่ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องราวที่ผมเจอทำให้ผมไม่กล้าลบหลู่ของพวกนี้อีกต่อไป คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งทำงานอยู่คนเดียวในห้อง หูผมเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครางเบาๆ คล้ายคนเจ็บปวดหรือทรมาน ดังมาจากมุมห้อง ผมหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ผมพยายามเพิกเฉย แต่กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นน้ำมันเก่า กลิ่นเหม็นสาบที่ปนความหวานฉุน ก็ค่อยๆ ลอยมาอบอวลทั่วห้อง คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวเปียกชื้น ร่างกายเปลือยเปล่าเต็มไปด้วยคราบน้ำมันดำๆ เธอค่อยๆ คลานมาหาผม ใบหน้าซีดเผือดเหมือนศพ ดวงตาขาวโพลนมองตรงมา เสียงแหบพร่าของเธอกระซิบว่า ช่วยกู ปลดปล่อยกูที ผมสะดุ้งตื่นทั้งเหงื่อท่วมตัว ลมหายใจหอบถี่ แต่สิ่งที่ทำให้แทบเป็นลมคือบนเสื้อผ้าของผม มีคราบมันสีดำเลอะอยู่จริงๆ มีกลิ่นฉุนติดมือเหมือนในฝัน จากนั้นทุกคืน ผมจะได้กลิ่นน้ำมันพรายโดยไม่มีสาเหตุ มันทำให้ผมเวียนหัว คลื่นไส้ และเมื่อใดที่เงียบสงัด ผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงครางแผ่วๆ เหมือนกำลังทรมาน บางครั้งกระจกในห้องสะท้อนเงาผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังผม แม้หันไปก็ไม่มีใคร แต่ในกระจกยังคงเห็นเธออยู่ ผมทนไม่ไหว จึงไปหาหลวงพ่อที่นับถือ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ท่านฟังเงียบๆแล้วพูดช้าๆว่า น้ำมันพรายที่เขาทำกัน ส่วนใหญ่ได้มาจากศพผู้หญิงที่ตายทั้งกลม ถูกเผาหรือฝังทั้งที่ยังมีความอาฆาตแรง วิญญาณพวกนั้นจะไม่สงบ จะวนเวียนหาคนช่วย และบางครั้งจะตามคนที่บังเอิญไปเจอกลิ่นหรือคราบนั้น คำพูดนั้นทำให้ผมขนลุกซู่ทั้งตัว หลวงพ่อบอกว่าต้องทำพิธีอุทิศส่วนกุศล สวดส่งดวงวิญญาณ และห้ามเก็บสิ่งของที่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันพรายไว้ในห้องอีกต่อไป คืนนั้นผมนำเสื้อผ้าที่เปื้อนไปเผาทิ้ง และตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณที่น่าสงสารนั้น หลังจากทำพิธี ทุกอย่างก็ค่อยๆ สงบลง กลิ่นเหม็นฉุนหายไป เสียงครางเงียบลง แต่ผมก็ยังไม่ลืมสายตาของเธอในฝัน เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการวิงวอน จนถึงทุกวันนี้ เวลาผมได้กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นน้ำมันผสมความหวานฉุนในอากาศ หัวใจผมจะเต้นแรงทันที และภาพใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็ย้อนกลับมาเหมือนเธอยังไม่ไปไหนจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ